คุกกี้ปีใหม่เมนูสุดท้ายนะครับ ผมขอนำเสนอคุกกี้คอนเฟลกลูกเกดกันเลย เป็นคุกกี้ที่แบบเวลาผมกินนะ หยุดไม่เคยอยู่เลย เวลากินดูหนังไปกินไปรู้สึกตัวอีกที โอ๊ย หมดซะละ อยากกินกันใช่ไหมล่ะ เดี๋ยวเราไปทำกินเองกันเลย เหมือนคุกกี้อย่างอื่นทุกอย่างนะครับ ขั้นต้นเนี่ยเราก็จะตีเนยกับน้ำตาลนั่นเอง แหม ทำจนเคยชินละ ใช้เนยค่อนข้างนุ่มหน่อยเนาะ ตีเนยใช้เนย หกสิบ กรัมเท่านั้นเองนะครับ สูตรนี้เพราะว่าเนื้อ texture ของคุกกี้คอนเฟลกจะกรอบเนาะ แล้วก็ใช้น้ำตาลทรายขาว สามส่วนสี่ถ้วย ใส่ไปเลย น้ำตาลทรายแดงใส่ไปเพิ่มความยืดหยุ่นนิดนึงแค่หนึ่งส่วนสี่ถ้วยเท่านั้นเอง แล้วเราจะตีให้เข้ากัน คุกกี้นะครับทำเหมือนกันหมด เปลี่ยนอัตราส่วนอยากได้คุกกี้นิ่มก็เพิ่ม อันนี้ลดอันนั้น อยากได้คุกกี้กรอบก็เพิ่มอันนั้นลดอันนี้ นะเมื่อเนยละลายเข้ากันกับน้ำตาลดีแล้วนะครับ เราก็จะใส่เกลือเข้าไปหนึ่งส่วนสี่ ตอนนี้เบกกิ้งโซดาอีกครึ่งช้อนชา แล้วก็กลิ่นวานิลาอีกหนึ่งช้อนชานะครับ ตามด้วยไข่อีกหนึ่งฟอง ตีให้เข้ากันนะครับ นี่ พอเข้ากันแล้วก็ปิดเลยนะครับ จากนั้นร่อนแป้งลงผสมเลย ใช้แป้งสองถ้วย เป็นแป้งสาลีอเนกประสงค์นะครับ เหมือนเดิม คุกกี้คอนเฟลกเนี่ยเป็นคุกกี้ชนิดกรอบ ที่ใช้อุณหภูมิในการอบประมาณ หนึ่งร้อยแปดสิบ องศานะครับ เวลาในการอบก็ขึ้นอยู่กับขนาดของคุกกี้ ถ้าใช้ประมาณหนึ่งนิ้วก็ใช้ สิบห้า นาที ถ้าใหญ่กว่านั้นก็เพิ่มเวลาอบเข้าไปนะครับ ใช้ไม้พายตะล่อม ให้เข้ากันเป็นเนื้อเดียวเลย เมื่อเนื้อแป้งผสมดีแล้วนะครับ เราก็จะใส่ลูกเกดลงไป หกสิบ กรัม ลูกเกดเนี่ยเป็นลูกเกดที่แช่น้ำให้นุ่มซะก่อนนะครับ ตัวลูกเกดก็จะเพิ่มความเปรี้ยวนิดๆหวานหน่อยๆให้กับตัว คุกกี้คอนเฟลกของเรา ลักษณะเนื้อคุกกี้นี่จะเหนียวมาก อบออกมาแล้วจะกรอบนะครับ เนื้อจะแน่น ขั้นตอนต่อไป นี่ ถึงขั้นตอนนี้เตรียมเตาอบไว้เลย หนึ่งร้อยแปดสิบ อุ่นไว้ล่วงหน้า สิบห้า นาที เหมือนเดิม ใช้ช้อนสองช้อน เป้งเป้งเป้งนี่ เราจะเว้นระยะห่างไม่มาก เพราะว่าเป็นลักษณะของเขาเรียกว่าคุกกี้กรอบ มันจะไม่กระจายตัวเยอะนะครับ สามารถที่วางใกล้ๆกันได้ ตักให้มันแบบได้ประมาณ เขาเรียกว่าอะไรอ่ะ วงกลมประมาณ หนึ่งนิ้วอะเท่าไหร่ไม่รู้หนึ่งนิ้ว จริงๆขึ้นอยู่กับว่าใครอยากทำชิ้นใหญ่ชิ้นเล็กนะครับผมเอาชิ้นประมาณนี้แค่นี้พอละ อ่ะแล้วเราก็ ดั้มลงไปที่คอนเฟลก เกาะให้มันติดคอนเฟลก ตลกมากเลยอะ ไม่ต้องตลกนะครับเพราะว่าอร่อยแน่นอน ปุ๊บ นี่ เป็นเม่นคอนเฟลกน้อย เต็มเลย การที่เรา เอาคอนเฟลกมันติดทีหลังนะครับจะทำให้คุกกี้ของเราเนี่ยมันมีความกรอบภาคเพิ่มมากขึ้นปึ๊บ ตอนนี้เสร็จแล้วก่อนเตาก่อนเข้าเตาอบให้ใช้ ส้อมหรือช้อนเนี่ยกด ให้เขาแบนๆนิดนึง เสร็จแล้วนะครับแบนแล้วคอนเฟลกเคลือบทั่วแล้วเข้าเตาอบเลยสิบห้านาทีเดี๋ยวมาดูกัน เฮ้ย พอดีเลย เสียงมาปลุกเลย <laughs> ทิ้งไว้อย่างนี้ก่อนนะครับสักห้านาทีแล้วก็ย้ายออกมาพักให้เย็นบนตะแกรง ตอนนี้ก็ชื่นชมมันไปก่อน วันเวลาผ่านไปนี่ห้านาทีแล้วแป๊บเดียวนะครับคุกกี้ของเราก็นี่ คลายร้อนไปเยอะละ ใช้มือจับได้เลยดูคอนเฟลกแบบเพียบอะแล้วฐานคุกกี้ของเราก็สีเข้มละแปลว่าคุกกี้สุกแล้ว เรียงบนตะแกรงนี้นะครับทำให้เขาคลายความร้อนได้อย่างรวดเร็ว จริงๆนะครับคุกกี้แบบนี้ที่เป็นคุกกี้กรอบเนี่ยเราจะรอให้เขาเย็นตัวสนิทค่อยกินนะครับเขาจะมีความกรอบที่มากขึ้นกว่าตอนที่อบใหม่ๆแบบนี้นะครับแต่ว่า อดใจไม่ไหวอ่ะขอชิมเลยได้ไหม แครกเลยนี่ ข้างในเนื้อคุกกี้กำลังนุ่มนวลเลยแล้วก็มีลูกเกดด้วยมีคอนเฟลกกรอบๆพูดมากชิมเลยดีกว่า อร่อย กรอบนุ่มเฮ้ยมันได้แบบทั้งกรอบทั้งนุ่ม กัดไปเจอลูกเกดปุ๊บ มีแบบรสชาติแบบเปรี้ยวหวานของลูกเกดเนี่ย เข้ามาตัดอีก อร่อยมากดีมาก ทำง่ายมากไปลองทำมาดูนะครับกลายเป็นของขวัญที่แบบ เขาเรียกว่าอะไรอ่ะกินแล้วมันหยุดไม่อยู่ เท่านี้เองนะครับคุกกี้คอนเฟกลูกเกดของเราก็เสร็จเรียบร้อยแล้ว รับรองว่าให้ใครเนี่ยต้องกินเพลินไปเลย เป็นยังไงกันบ้างครับกับคุกกี้ปีใหม่ทั้งสามแบบสามรสชาติในวันนี้ใช้ทำเป็นของขวัญปีใหม่คนที่คุณรักได้แล้วปลื้มใจทั้งผู้ให้และผู้รับเพราะการให้นี่แหละเป็นคุณค่าทางใจอย่างหนึ่งนะครับ ใกล้ปีใหม่แล้วนะครับใครที่อยากทำคุกกี้เป็นของขวัญปีใหม่กันบ้างเนี่ยเข้าไปดูสูตรเต็มๆเลยได้ที่แฟนเพจของ sangdad publishing ดูแล้วนะครับทำแล้วใส่กล่องสวยงามถ่ายรูปส่งการบ้านมาให้พวกเราดูด้วยอย่าลืม แฮชแท็ก CIY with Nan เหมือนเคยนะครับผมทำได้คุณก็ต้องทำได้คุกกี้ดูเซลนะครับ
new tv เข้าใจโลก เข้าใจชีวิต